สำหรับวิทยาศาสตร์สาขาที่ผมสนใจเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นทางด้านชีววิทยา การที่ผมได้มองเห็นว่าโครงสร้างของพืชเนี่ยในระดับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันมีโครงสร้างที่สลับซับซ้อนเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นแล้วก็สนใจที่จะศึกษามัน สำหรับเหตุผลที่ผมเลือกที่จะรับทุนพสวทเนี่ยนะครับจริงๆต้องขอยอมรับเลยว่าตอนที่ที่สอบได้เนี่ยตอนนั้นไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุนพสวทเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะคุณครูวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะพาไปสอบแข่งขันต่างๆแล้วพอปรากฏว่าสอบได้ทุนพสวทปุ๊บคุณครูต่างๆก็สนับสนุนว่า ทุนพสวทเนี่ยเป็นทุนที่ดีนะครับเพราะเขาจะสนับสนุนให้เราได้มีโอกาสที่จะเรียนจนกระทั่งถึงปริญญาเอก แล้วก็มีทุนการศึกษาให้ด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะรับทุนแล้วก็เข้ามาเรียนที่โรงเรียนศรีปัญญานนท์นะครับแล้วก็สนใจทางด้านชีววิทยาเป็นเป็นอย่างมากแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะศึกษาหาความรู้ศูนย์โรงเรียนศรีบุญญานนท์เนี่ยนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ต่อกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผมก็เลยได้เข้ามาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ก็เลยเลือกที่จะเรียนในสาขาชีววิทยาที่สนใจอยู่ในขณะนั้นก็คืองานเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ เทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับ ไบโอเทคโนโลยี ผมก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขาพันธุศาสตร์หลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะสอบแล้วก็ได้ทุนจากพสวทให้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ Oregon State University สหรัฐอเมริกานะครับโดยเน้นไปเกี่ยวกับการใช้ ดี เอ็น เอ เทคโนโลยีในการปรับปรุงพันธุ์พืชหลังจากจบปริญญาโทนะครับผมก็เลือกที่จะไปเรียนต่อที่ The Ohio State University นะครับในสาขาเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์พืชโดยเน้นไปเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างพืชที่มีต่อเชื้อจุลินทรีย์ที่เข้ามาโจมตีพืชนะครับหลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับก็ได้กลับมาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาพันธุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสำหรับการทำงานในปัจจุบันนะครับผมก็ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาค้นหายีนต้านทานต่อโรคเชื้อรานะครับในข้าวประโยชน์ของงานวิจัยก็คือจะช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวหรือปลูกแตงกวาเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีพันธุ์พืชที่ทนทานต่อการเข้าโจมตีของเชื้อราก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ของผมเนี่ยให้ดีที่สุดให้เต็มที่นะครับให้สมกับที่พสวทเนี่ยได้ให้โอกาสก็คิดว่าจะพยายามตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับสำหรับความภาคภูมิใจก็คงอยู่ที่การที่ได้ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนิสิตนักศึกษาแล้วก็ได้สร้างให้เขามีความคิดมีทักษะกระบวนการที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆทุกคนเลยนะครับที่อยู่ในโครงการพสวทนอกจากจะได้ให้โอกาสให้ทุนการศึกษาแก่ผมแล้วเนี่ยก็ยังได้ปลูกฝังนะครับให้ผมเนี่ยเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็เป็นคนดีของสังคมของประเทศเราครับขอบคุณครับ